สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเข้าครัว กับลุงหรอยกันอีกรอบครับ รอบนี้มาทอดหมูแดดเดียวสูตรลุงหรอยทำเองครับ เอาน้ำมันลงกระทะก่อนนะครับน้ำมันมือสองครับแต่ยังมีคุณภาพ นะครับท่านผู้ชมชมแล้วอย่าตกใจนะครับ นะครับกลั่นกรองอย่างดีนะอันนี้ทำกินเองนะ ถึงทำขายก็ไม่เป็นไรครับ น้ำมันยังมีคุณภาพเอามาดูหมูกัน ตอนนี้เราใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ ตั้งไฟให้เดือดนะครับ ตั้งไฟให้เดือดนะ ใช้ไฟกลางนะ ไม่เน้นไฟแรงนะครับอ่อนถึงกลาง เอาละครับตอนนี้น้ำมันเริ่มเดือดก็ ตักหมูใส่ลงในกระทะครับ นะเอาหมูใส่ลงในกระทะ หมูใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไม่ต้องคนต้องกวนนะเอาละครับ เสร็จแล้วก็ รออีกนิดนึงนะครับ นะรออีกนิดนึงให้ น้ำมันเดือดโอ้นะครับไฟดับเปิดแก๊สใหม่ นะเปิดแก๊สใหม่นะครับ แล้วก็รอ ให้มัน ไฟมันร้อนนะครับน้ำมันเดือด หมูก็เดือดตามไปด้วยนะ สักครู่ครับ หมูแดดเดียวนะครับทำกินได้ทำขายรวย นะครับสูตรลุงหรอยทำเอง นะสั่งได้นะครับ เราส่งบริการทั่วทิศทั่วไทยครับ หมูแดดเดียวนะ ตากับโดมนะโดมแดดเดียว นะปลอดนะครับปลอดเชื้อโรคนะเป็น โดมที่ตากนะครับไม่มีมด ไม่มีแมงมาไต่ตอมได้ตอนนี้สุกแล้วครับพูดแป๊บเดียวนะ ตอนนี้หมู ทอดนะครับ หมูทอดนะครับหมูแดดเดียวทอด นี่เป็นการวิธีการสะเด็ดน้ำมันนะครับไม่ต้องตั้งรอนะ ใส่จานเลยต้องสะเด็ดแบบนี้นะครับ เร่งไปเรื่อยๆแป๊บเดียวครับแล้วหมูจะแห้งสวยนะเร่งไปเรื่อยๆครับทุกคน นะสูตรใครก็สูตรมันนะครับ ทำกินได้ทำขายรวยนะครับ ใส่จานลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยนะครับนี่ ออกมาแล้วครับ หมูแดดเดียว จากครัว ร้านหรอย ทางเข้ากองบิน56นะครับร้อยสั่งได้ทุกโต๊ะเลยครับ หมูแดดเดียวสูตรลุงหรอยทำเองขายเองทอดเอง บางครั้งก็กินเองนักเลงพอ นะครับนี่แหละครับ นี่หน้าตาหมูแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ดูกันเต็มตาน่ากินไหมครับ เห็นไหมครับแห้งอร่อยไหม อร่อยครับรับรอง ไม่ผิดหวังแน่นอน หมูแดดเดียวลุงหรอย ที่ร้านหรอยทางเข้ากองบิน56อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากับร้านหรอยหาดใหญ่ มารู้จักน้ำแกงส้ม ตาลุงหรอยกันครับน้ำแกงส้มตาลุงหรอยนะครับปริมาณ250ซีซีนะครับอันนี้รสมะนาวสูตรมะนาวนะครับ250ซีซีเพิ่มน้ำอีก500ครับเครื่องปรุงไม่ต้องใส่อยู่ในซองหมดแล้ว แล้วก็เตรียมวัตถุดิบจะเป็นเนื้อปลาหรืออะไรก็แล้วแต่รวมทั้งผักไม่เกินครึ่งกิโลนะวิธีทำใส่น้ำแกงกับน้ำตั้งให้ไฟเดือดเต็มที่แล้วก็ใส่ลงไปแล้วใส่ปลาใส่ผักลงไปพอสุกกินได้เลยให้แบบนี้ครับไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงอยู่นี่เรียบร้อยแล้วครับร้อยง่ายๆกับลุงหรอยกันครับ